สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอยู่นาห้วยพี่น้อง เอ่อ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทั่วประเทศ เอ่อ พ้อกันอีกแล้ว พ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้อง คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คนเฮ็ดการเกษตรเนาะครับนะ เฮ็ดไปแก้ไขไปพี่น้อง แบบมีหลักการ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาสูบน้ำใส่นาห้วยแล้วเด้อพี่น้องนี่ เอ่อ เพราะว่าหญ้า เบิ่งหญ้า สังเกตเบิ่งหญ้าพี่น้องนี่ หญ้า ต่ำๆนี่คือหญ้าเด้อพี่น้องนี่ หญ้าจักหญ้าหยังล่ะ หลายอยู่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เบี้ยน้อยๆต่ำๆนี่ หญ้ากำลังเกิด หญ้ากำลังขึ้น อ่า พ่อใหญ่กานต์ก็เลยถือจังหวะนี้เนาะนะ เอาจังหวะนี้ล่ะ ไอ้สูบน้ำใส่ไฮ่นา เพราะว่าให้มันเต็มเลย จะให้มันเต็มเลย ประมาณสองมื้อก็เต็มดอกพี่น้อง อ่า สองมื้อก็เต็มดอก ปล่อยถิ่มไว้นี่ละ เครื่องสูบน้ำก็ได้ อ่า น้ำมันเบิดก็มาเติมเอาพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่แก้ไขจังซี่บ่ได้ อ่า เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยรอฟ้ารอฝนหลังวันที่สิบห้า พยากรณ์อุตุว่าฝนจะตกวันที่สิบเจ็ด อ่า ตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาเป็นต้นไปพี่น้อง อ่า แต่ว่าจักจะตกส่ำใดล่ะพี่น้อง จักจะตกส่ำใดล่ะเนาะ เพราะว่าภาคอีสานก็มันก็กว้างเนาะครับเนาะ จักตกบ้านพ่อใหญ่กานต์จักบ่ตกเนาะครับเนาะ มันตกเป็นบางหม่อง บางหม่องก็ตรงพอดีอยู่ บาง บาง บางเทื่อก็ตกลงมาก็บ่เห็นน้ำ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยสูบน้ำดีกว่า เพราะน้ำนี่ อ่า ฝั่งเทิงๆนี่ ฝั่ง ฝั่งพนังพูนเป็นคู เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์คูห้วยนะว่า เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อ่า หลังต้นกล้วย หลังไม้ยูคานี่พี่น้อง คูพ่อใหญ่กานต์ คูนาห้วยเนาะครับเนาะ ที่นี่ นี่น้ำมันก็เร็วอยู่เด้พี่น้องนี่เห็นบ่เด้ มันมาเต็มอยู่พี่น้องนี่ น้ำก็มาหลายอยู่นี่นี่ แต่เดินเครื่องเบาๆพี่น้อง เดินเครื่องเบาๆไปหั่นล่ะ เพราะว่า อ่า ประหยัดน้ำมันไปนำเนาะครับเนาะ ประหยัดน้ำมันไปนำ อ่า ตะกี้สูบน้ำใส่ร่องมันสำปะหลัง ตอนหน้าแล้ง ตอนนี้ก็มาสูบน้ำใส่ อ่า ไฮ่นาพี่น้อง อันนี้ฮูหนูเด้พี่นี่ ฮูหนูเจาะใหม่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ อันนี้ฮูหนูใหม่ๆเลยเด้พี่น้องนี่ ปล่อยบ่ได้ ปล่อยบ่ได้ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะมาตัดหญ้าคันแทแล้วล่ะ อ่า ตัดหญ้าคันแทแล้วก็จะสังหารหนูแล้วล่ะ บ่ไหวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวศัตรูเข้าเลยเด้นี่ พอเข้าออกรวงมา มันมากัดกินต้นข้าว พอเข้า เข้าแก่มาเนี่ย มันมากัดกินต้นข้าวเด้พี่น้องนี่ อืม หนูนี่ คนก็เที่ยวยิงพอปานนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามัน มันบ่ได้มันเนาะ หนูมันหลาย หนูนี่หลายแท้ๆ แต่ว่าหอยเชอรี่บ่มีเด้ แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ครับ หอยจูบ หอยเชอรี่ หอยโข่ง หอยหยังบ่มีพี่น้อง อ่า บ่มีหอย หอยเนี่ยหายากอยู่ เขายังหามาปล่อยไฮ่นาเจ้าของอยู่พี่น้อง หอยอะ <laughs> แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์เนี่ยจะอำนาจเจริญบ่มีพี่น้อง อ่าบางหม่อง เอฟ ซี มันถามมาว่าหอยน้อยมันกัดต้นข้าวเฮ็ดจังใดว่าซั่นกำจัดด้วยจังจังใดว่าซั่นแต่ว่าทางอำเภอพนมไพรเป็นหอยหลายเด้อพี่น้องหอยใหญ่พร้อม <laughs> หอยใหญ่หอยหลายพร้อมพี่น้องอำเภอพนมไพรเนี่ยแต่ว่าวิธีกำจัดเพิ่นวิธีกำจัดหอยเชอรี่ก็มีแต่เห็นแต่ว่า ใส่ยาอย่างเดียวล่ะพี่น้องใส่ยาฆ่าหอยเชอรี่อย่างเดียวมันมียาขายอยู่เด้ อ่ายาฆ่าหอยเชอรี่นะพี่น้องมันก็ตายอยู่พี่น้อง อ่ามันก็ตายอยู่จังซั่นมันก็มาทำลายต้นข้าวเฮาเนาะครับเนาะ อ่าต้นข้าวมันกัดเนาะหุ่นเลยเนี่ยมันกินมันกินมันกินยอดอ่อนข้างใต้ได้ตายเลยเด้ต้นข้าวนั่น อ่าเพราะฉะนั้นก็หาวิธีกำจัดเอาเด้อพี่น้องหาวิธีกำจัดเอาเนาะ ตอนนี้พยาการก็แก้ไขปัญหา อ่าข้าวนาห้วยซะก่อนพี่น้องข้าวมันก็งามอยู่ นะดินมันก็ซุ่มอยู่เด้แต่ว่าอาศัยดินซุ่มไปนำ เวลาสูบน้ำมันก็จะเต็มเร็วพี่น้องพยาการก็เลยนี่ละ ก็เลยว่าจะสูบน้ำใส่สูบเลยละนี่มื้อนี้สูบเลยละอ่าป้องกันหญ้าไปนำตอนนี้หญ้ายังบ่ทันเกิดพี่น้องหญ้าหญ้ามันเกิดเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ อ่าให้มันท่วมท่วมท่วมหญ้าไปนำเนาะครับเนาะจังซั่นหญ้ามันหลายหญ้าหลายแล้วมันเป็นศัตรูเข้าเนาะ อ่าเวลาเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังหญ้าเอาไปกินเบิดก็มีพี่น้องเออป้องกันเอาเด้อ ป้องกันเอาพี่น้อง อ่าฝนบ่ฮู้ว่าฝนจะทิ้งช่วงหรือเปล่าเพราะว่า อ่าเมื่อวานนี่ น้ำค้างหลายพี่น้องยางน้ำยางยางฝนยางน้ำยางฝนแต่ว่าน้ำค้างในขาวเป็นดาดเลยเพราะฉะนั้นพยาการว่า อ่าฝนมันน่าจะทิ้งช่วงเลยนะ อืมก็เลยป้องกันไว้สูบน้ำใส่สะก่อนพี่น้อง สูบน้ำใส่เอาเนาะครับนะ เออสูบน้ำใส่เอาอย่าคิดว่าเปลืองเงินเปลืองคำในการสูบน้ำเถอะ อ่า อ่าบางคนก็สูบน้ำออกก็มี <laughs> น้ำไหลน้ำไหลเข้ายังบ่ทันใหญ่สูบน้ำออกก็มีเด้พี่น้องแต่ว่าพยาการบ่สูบแล้วพอขี้ไก่ทั้งนั้นเนาะหน้าปากทางน่ะเออขี้ไก่ทั้งนั้นพยาการบ่สูบทิ่มแล้วเอาปล่อยมันมักไว้หั่นละ ค่อยหากาไปดำเอาพี่น้องค่อยหากาไปดำเอาเนาะกาก็ยังบ่ทันได้อยู่ <laughs> รอเบิ่งของเจ้าของไปนำพี่น้อง เอออ่ะหนึ่งวิธีกำจัดหอยพี่น้องอ่าทางอำเภอพนมไพรหอยใหญ่หอยใหญ่พี่น้องกะกะกะฆ่ายาเอาเอายาฆ่าเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเอายาฆ่าเอาพี่น้อง อ่าสองหญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลายนี่กำจัดด้วยธรรมชาติของมันก็คือน้ำเนาะครับเนาะอ่าถ้าน้ำมีน้ำแล้วหญ้ามันก็จะบ่เกิดอ่าตอนนี้ อ่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องมันรอดตายจากน้ำแล้วเฮาก็สูบน้ำใส่ได้เลยพี่น้องเนี่ย อ่าสูบน้ำใส่ได้เร็วเนาะเออสูบน้ำใส่ได้เลยบ่ต้องให้มันท่วมเข้าเด้อเขาจะหายใจยากเข้าเขามันจะโตซ่าพี่น้องสักครึ่งเข้านี่ก็พอครึ่งครึ่งต้นนี่ก็พอให้เห็นปลายเข้าแน่ แต่ว่ามันมันบ่ท่วมปลายยอดดอกเพราะว่าน้ำมันน้ำมันบ่หลายเนาะครับนะ อ่ะแก้ไขไปเป็นหม่องเป็นหม่องแต่ละมื้อพี่น้องเพราะว่ามันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานเนาะครับเนาะอ่าปีแต่ละปีมันก็บ่คือกันเด้พี่น้อง ยังหว่านข้าวมันก็บ่คือกันเด้ อ่าบางคนหว่านล้าบางคนหว่านเร็วบางคนหว่านอ่าปีใดหว่านหว่านซ้ำเก่านี่หว่านมื้อเดียวเดือนเดียวกันนี่ของปีกายนี่โอ้ยปีกายเขางามปีนี้เขาอาจจะบ่งามก็ได้เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาหน้างานไปนำเนาะครับเนาะแก้ปัญหาตามฤดูกาลไปนำ อ่าพ่อใหญ่กานต์คนแก้ไขหน้างานพี่น้อง เอานี่ละถ่ายให้เบิ่งพี่น้องไผจะ อ่า อ่ามีความคิดจังไดหรือว่ามีคอมเมนต์จังไดก็ อ่าในเชิงบวกหรือพี่น้องก็มาเว้านำกันเนาะครับเนาะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หาความรู้นำกันพี่น้องเนาะหาความรู้นำกัน นี่ครับผลประโยชน์ของการสูบน้ำใส่พี่น้อง <laughs> อ่ามองนี่มันมันเขามันตายเนาะครับเนาะเขามันบ่เกิดมันหงพ่อใหญ่กานต์ ก็เลยซ้ำพี่น้อง ในพ่อใหญ่กานต์ซ้ำเรียบร้อยแล้วมองนี่มันก็จะมีสายห้องน้ำเนี่ยนะเป็นหม่งเป็นหม่งพี่น้อง แต่ว่านี่พอการซ้ำแล้วพอดีน้ำมาน้ำมา ถอนกาก็ง่ายพี่น้องถอนเข้าก็ง่ายย่อนเอาอ่าย่อนเอาแถวนี้ละมามาดำแถวนี้ละ นี่แหละครับอ่า ช่วงจังหวะมันพี่น้องบ่ได้ตัดปลายพร้อมเด้พอการดำเนี่ย <laughs> บ่ได้ตัดปลายมัน มันน้อยต้นมันน้อย อืมต้นมันน้อย ก็ดำไปเลย จักลอยบ่ลอยล่ะพอพอการดำสุเทียดำปีกายนี่ดำสองสามรอบนี่มันลอยพี่น้องเข้ามันฟูขึ้นมาหากมันฟูขึ้นมา เออแล้วกลับมาดำใหม่บ่ดิ <laughs> เอาถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับคูห้วยนะครับเนาะฟัง ฟังทั้งพี่เป็นห้วยพี่น้อง ไว้การตั้งเครื่องสูบน้ำไว้เนี่ย เป็นคูห้วย หญ้าก็หกยังไม่ทันได้ตัดหญ้าพี่น้อง อ่า ต้นกล้วย สู้ยูคาบ่ได้มันก็จะยุบลงพี่น้องนี่ ยูคามันแห้งมันห่อน ยูคามันห่อน ไปละเครื่องสูบน้ำพี่น้องนี่ เอออีกจักหน่อยน้ำบกก็เขามาเอาปลากันเด้อพี่น้องนี่ อ่ามาลงปลากันปะนี่ อ๋อเป็นรายได้ของชุมชนไป <laughs> เป็นรายได้ของชุมชนไป นี่ล่ะฝั่งนี้ก็เป็นหน้าพ่อใหญ่การ เป็นหน้าพ่อใหญ่การ พ่อใหญ่การว่าปิดท่อแล้วนะนี่ เออน้ำก็กำลังจะไหลมาพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำกำลังจะไหลมา น้ำกำลังจะไหลมา อ๋อพุ่นละพี่น้องไม่แรงพุ่นละถึงจะหูผลเนาะครับเนาะ เติมน้ำมันไว้สักสองถังกัน อ่าสองถังก็หอดแรงพุ่นละ อ่าคลิปหน้าพบกันไหมพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ